ก่อนหน้านี้ครับต้องไล่เลียงว่าหมอปลายพรายกระซิบเนี่ยเขามีการไปปล่อยจระเข้ครับ โดยได้โพสต์ใน Facebook บอกว่าวันนี้หมอปลายได้ทำพิธีปล่อยจระเข้เพื่อให้ลูกเพจทุกท่านหมดทุกข์หมดโศก หลังจากนี้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ สาธุ พร้อมอีโมจินะครับ พนมมือสามอัน ซึ่งในรูปเนี่ยมันจะมีจระเข้นะ ทั้งหมดสามตัวที่รอปล่อยในบ่อ จากนั้นเนี่ยก็มีดราม่าเลยครับ เพราะว่าเจ้าของบ่อเนี่ยเขาเอาไว้เลี้ยงปลานะ แล้วเขาก็งงว่าเอ้า มาเอาในปล่อยในบ่อเขาได้ยังไง เขาก็ไม่กล้าเก็บขึ้นด้วยกลัวไสยศาสตร์ไง กลัวอาถงอาถรรพ์ต่างๆ เขาก็บอกว่าอืมช่วยมาเก็บด้วยค่ะ ล่าสุดครับคุณหมอปลายเขาบอกแล้วว่า ตอนนี้ทางหมอปลายทราบเรื่องแล้ว และไม่ได้นิ่งนอนใจ และได้โทรไปขอโทษกับทางเจ้าของบ่อแล้ว พร้อมกับเตรียมไปเก็บจระเข้ที่ทำจากต้นกล้วยเนี่ยขึ้นมาจากบ่อ ต้องขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และขอโทษเจ้าของบ่อน้ำที่ทำโดยภารการ เนื่องจากทีมงานเนี่ยไม่ทราบว่าก่อนว่าบ่อดังกล่าวเนี่ยมีเจ้าของนะ ทางหมอปลายก็ยินดีที่จะรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ ทุกกรณี และกราบขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้ง พร้อมกันนี้หมอปลายจะเข้าไปขอโทษทางเจ้าของบ่อด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่ง อืม ก็ตามนี้เนาะเจ้าของบ่อเขางงไง เออ เพราะว่ามันดูน่ากลัวไง ก็ไม่กล้าเก็บขึ้นเองด้วยกลัวว่าแบบ จะมีอาถงอาถรรพ์อะไรหรือเปล่านะ สามตัวนะ แต่ว่าหมอปลายเขาก็บอกแล้วว่ามันทำมาจากต้นกล้วย อืม ฟิลแบบ จระเข้ประดิษฐ์วันลอยกระทง <chuckles>